สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะแวะมานั่งเล่าเรื่องครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของรองเท้าคู่เก่งนะครับ ที่ผมเนี่ยใส่บ่อยมากๆนะครับ ถ่ายลง IG แล้วก็ใส่ไปทำงาน อย่างวันนี้ผมไปสอนนะครับ ไปสอนเดินแบบก็ใส่คู่นี้ไปนะครับ เป็น New Balance ครับ 997H ทุกๆ ครั้งเวลาที่ผมถ่ายลง IG แล้วก็จะเห็นรองเท้านะครับ จะมีน้องๆเนี่ยทัก inbox มาถามตลอดเลยว่า พี่ใส่รองเท้าคู่ไหนครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ เพราะทุกคนเนี่ยจะคิดว่ารองเท้าที่ใส่เนี่ยจะมีราคาที่แพงหายากหรือว่า rare มากๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย Martin Phu ใส่รองเท้าทำงานนะครับเป็น 997H ราคาที่ผมได้มานะครับอยู่ที่ราคาคู่ละ 2,200 บาทนะครับ ราคาที่เขาลดแล้วเนี่ยอาจจะประมาณ 2,400 นะครับ แล้วก็ผมอาจจะใช้แต้มใน The One Card เนี่ยในการเป็นส่วนลดเพิ่มเติมเท่านั้นเอง เป็นรองเท้า New Balance รุ่นที่ผมคิดว่าใส่สบายที่สุดสำหรับรูปเท้าของผมนะครับ แล้วก็เวลาที่ผู้ชายใส่โดยเฉพาะใส่เดินแบบเนี่ยคือดูเท่ที่สุด ดู smart แล้วก็ดูมีพลังในการเดินมากที่สุดนะครับ จะบอก trick ให้เลยว่ารองเท้าที่ใส่เดินแบบ แล้วดูหล่อแล้วเท่ โดยเฉพาะเวลาที่มีกล้องถ่ายแบบ close up นะครับ คือรองเท้ายี่ห้อ Converse นะ ผมว่า Converse เนี่ยเป็นอะไรที่เป็น basic ที่สุดที่ผู้ชายใส่เดินแบบแล้วจะเท่นะครับ อันดับ 2 ผมจะให้เป็น New Balance นะครับ ในซีรีส์ที่เป็นแบบ 997H หรือว่าเป็น New Balance ที่มีหน้าตาลักษณะแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่เราเดินครับมันจะมีพลังในการตะปบ แต่ถ้าเราไปใส่รองเท้าแบบเป็น Nike เป็น Hover Under Armour เป็นรุ่นที่มีเทคโนโลยีต่างๆ เยอะแยะมากมายครับที่เน้นความเป็นสปริงหรือความเป็นแอร์เวลาเดินปุ๊บเนี่ยมันจะขย่มแล้วก็พลังของการตะปบเท้าเนี่ยจะไม่เพียงพอนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์จากผู้สอน แล้วก็เป็นประสบการณ์จากนักเรียนที่เป็นนักเรียนชายนะครับ ว่าเวลาที่เขาเปลี่ยนรองเท้าเนี่ยเขาเดินเหมือนเดิมแต่บุคลิกภาพเนี่ยเขาแตกต่างกันเลยนะครับ การเลือกรองเท้าก็มีผลต่อบุคลิกภาพการเดินเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมืออาชีพจริงๆ ผมใส่คู่ 997H เนี่ยในการทำงานในการสอนมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็จะมีหลากหลายสีให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีออก ขาวขุ่นๆครับ ขาว off-white ตัดกับสีแดงนะครับเลือดหมู แล้วก็จะมีคู่หนึ่งนะครับ 997H เช่นเดียวกันครับ จะเป็นสีเทาๆตัดกับสีน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคู่ที่ราคาย่อมเยามากนะครับ น้องๆสามารถที่จะซื้อใส่ตามได้เลยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะว่าจะไปเลือกรหัสรุ่นไหนของ New Balance นะครับ แต่ Martin Phu เนี่ยใส่เป็น 997H นะครับ ส่วนรองเท้าคู่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ คู่นี้เนี่ยจะเป็นรุ่น 990 V2 นะครับ ราคาคู่นี้จะอยู่ที่ราคา 9,900 บาท จะเป็น New Balance ในซีรีส์ที่มีราคาแพงนะครับ ก็คือเป็น Made in USA นะครับ ก็จะมีความพรีเมียมมากกว่า คนที่เล่น New Balance ส่วนใหญ่ก็มักจะชื่นชอบในซีรีส์ที่เป็น 990 ขึ้นอยู่กับว่าจะชอบ V ไหนนะครับ อย่างผมใส่ V2 เพื่อนๆบางคนอาจจะชอบ V3 V4 หรือรุ่นที่ฮิตที่สุดอาจจะเป็น V5 นะครับ แล้วแต่ความชอบเลย ทำไมผมถึงเลือกเป็น V2 เพราะว่าหน้าตาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับ 997H มากๆนะครับ ด้วย Mood and Tone แล้วก็สี แต่จริงๆสีมีความต่างนะครับ คู่นี้จะเป็นสีค่อนข้างดำ ส่วนคู่นี้จะเป็น Navy ที่เป็นสีค่อนข้างเข้ม จนดูเหมือนเป็นรองเท้าสีดำนะครับ ด้วยราคาที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย detail ของรองเท้าก็จะแตกต่างกัน ถามว่าคู่ไหนใส่สบายกว่า ผมยกให้ 997H เนี่ยใส่สบายกว่ามากๆนะครับ คราวนี้ให้ดู detail นะครับ ถ้าเป็น 990 เนี่ยก็จะเป็นกล่องนะครับ เป็นรูปธงอเมริกาแบบนี้เป็นกล่องสีเทาๆนะครับ เป็นกล่องในฝันของคนที่ ชอบรองเท้า New Balance นะครับ ผมใส่เป็นไซส์ 11 US นะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ราคา 9,900 บาทนะครับ เปิดมาด้านในนะครับ ก็ ฝาของเขาก็จะเขียนลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วก็จะมีเป็นกระดาษนะครับ ก็จะเป็นรูปธงนะครับ แล้วก็ตรงที่รองเท้าเขาเนี่ยจะมีตัวนี้นะครับ ติดเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เผื่อว่าเวลาที่เพื่อนๆซื้อ resale จะได้เช็คดูนะครับ ว่ามีป้ายติดมาแบบนี้หรือเปล่านะครับ ตัว 990 V2 เนี่ยค่อนข้างที่จะหาซื้อยากพอสมควรนะครับ ในเรื่องของไซส์นะ ผมว่ามีร้านที่นำเข้าอ่ะ แต่ว่าไซส์เนี่ยอาจจะไม่มีนะครับ โดยเฉพาะไซส์ยอดนิยมอย่างเช่น 10 US กับ 11 US นะครับ เพื่อนๆลองไปตามหาดูนะครับ Carnival มีนำเข้ามานะครับ นี่ ก็เป็นคู่หนึ่งที่ใส่สบายไหมก็ใส่สบายครับ แต่ผมว่า 997H เนี่ยใส่สบายกว่านะครับ ในเรื่องของน้ำหนักในเรื่องของการสปริงต่างๆเนี่ย คือคู่นี้ดูแบบว่าใช้งานได้ง่ายนะครับ คู่นี้เนี่ยผมซื้อมาเพื่อใส่แบบหล่อๆจริงๆ คืออยากจะมีรองเท้า New Balance ในซีรีส์ที่เป็น 990 ที่เป็น Made in USA ครับ เก็บเอาไว้สักคู่นะครับ ให้แบบเอาไว้ใส่แบบหล่อๆนะครับ นอกนั้นเนี่ยก็คือหน้าตาเขาคล้ายๆกันนะครับ มาดูถึงความแตกต่างดีกว่านะครับ สิ่งแรกที่เพื่อนๆจะได้ในราคาที่สูงกว่านะครับ ก็คือเป็นหนังกลับ หนังกลับของ New Balance เนี่ยในซีรีส์ที่เป็น 990 เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าดีมากนะครับ สัมผัสได้ถึงความพรีเมียมนะครับ แล้วก็ความนิ่มนะครับ แล้วก็เป็นหนังกลับที่ผมคิดว่าน่าจะมีความทนทานนะครับ จากที่เหล่ากูรูเขารีวิวกันมานะครับ ในทุกๆเวอร์ชันก็จะบอกว่าหนังกลับเนี่ยเป็นอะไรที่ work มากนะครับ ส่วน 997H นะครับ ก็จะมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นหนังกลับที่เป็นหนังกลับเทียม อันนี้ผมไม่แน่ใจในเรื่องข้อมูลนะครับ แต่เดาแล้วดูน่าจะเป็นแบบหนังเทียม ส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็นเรื่องของ reflex ก็คือตัวสะท้อนนะครับ ตัวนี้เขาจะมีสะท้อนทั้งหมด 4 จุด ก็คือด้านหน้านะครับ ด้านข้างตัว N 2 ข้าง แล้วก็ทางด้านหลังที่เขียนคำว่า USA เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นใครใส่รองเท้า New Balance ที่ข้างหลังเป็น USA เราก็จะมีความรู้สึกว่า โอ้โห ดูเทพมาก ดูหล่อขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีก เพราะว่าราคาเขาแพงนะครับ แพงเราก็ต้องหาซื้อพอสมควรนะครับ นี่ ก็จะมี USA ตัวนี้ก็เป็น reflect นะครับ สะท้อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสะท้อน แล้วด้านหน้าก็เป็นสะท้อน แต่ตัว 997H เนี่ยจะมีสะท้อนแค่เฉพาะตัว N ทางด้านข้างนะครับ ทางด้านหลังจะปักแค่คำว่า New Balance ก็คือเป็นตัว NB เท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่าง จุดต่อไปก็จะเป็นเชือกนะครับ เชือกของ 990 V2 เนี่ยจะเป็นเชือกที่เป็นออกสีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นสีเทา อันนี้คือขึ้นอยู่กับสีของรองเท้านะ แต่เชือกที่เป็น Made in USA เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความก้องแก๊งครับ คือค่อนข้างที่จะบางมากครับเพื่อนๆ คือทอมาแบบไม่ได้แน่น แล้วก็มีความเป็นขุยพอสมควร แต่ตัวที่เป็นราคาแบบไม่ได้แพงอย่าง 997H เนี่ยทอมาแน่นกว่านะครับ ดูแล้วแบบใช้งานได้ทนทานกว่านะครับ จากลุคที่ผมดูนะครับ แล้วก็ตัวลิ้นของรองเท้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะปักมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือใช้วิธีการทำเป็นป้ายโลโก้ แล้วก็มาเย็บติดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย process ด้วย material เนี่ยมันก็ทำให้ราคาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน พร้อมกับฐานการผลิตนะครับว่าอันนี้เป็น made in USA อีกส่วนหนึ่งที่ต่างกันมากๆครับก็คือเป็นบริเวณพื้นรองเท้านะครับ พื้นรองเท้าคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นตัว N สวยมากครับ แล้วจะเขียนคำว่า New Balance นะครับ แล้วก็พื้นเนี่ยดูแบบ มีความพรีเมียมอ่ะ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ดูแบบพรีเมียมแล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ ดูแบบ ดูทนทานมากๆครับ สำหรับตัวบริเวณพื้นนะ ส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็นพื้นที่แบบเบา แล้วก็มีความรู้สึกว่าใช้ไปสักพักมันคงสึกหรอไปตามกาลเวลา มันดูเหมือนเป็นโฟมแบบธรรมดาครับ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าความแตกต่างระหว่าง 2,200 กับ 9,900 นะครับ ให้ดู detail เขาก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ รองเท้าผมอาจจะเยินนิดนึงนะครับ เพราะว่าใส่ใช้งานจริงๆนะครับ มาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ดูผิวเผินทางด้านนอกอาจจะมองไม่เห็น นั่นก็คือทรงของรองเท้านะครับ ด้านหน้าของรองเท้าเนี่ยนะครับใครที่เป็นเท้าบานๆกว้างๆเนี่ยผมว่าน่าจะชอบ New Balance ทั้ง 2 รุ่นนี้มากๆ เพราะว่าทางด้านหน้าเท้าเนี่ยผมใส่สบายทั้ง 2 รุ่น feeling เหมือนกันเป๊ะนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันคือช่วงด้านข้างนะครับเขาเรียกว่าอะไรเอวใช่ไหมฮะหรือว่าช่วงข้างๆตรงนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆดูผ่านกล้องเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้เขาจะมีความมี space อ่ะ งั้นใครที่มีเนื้อเท้าเยอะนะต้องใส่เป็นรุ่นนี้ครับ 990 V2 รับรองว่าจะใส่สบายสำหรับคนที่มีเนื้อเท้าทางด้านข้างเนี่ยเยอะ ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นทรงปกตินะครับ พอเพื่อนๆดูตัวแผ่นรองทางด้านในนะครับเนี่ยเขาก็จะเป็นเรียบๆแบบดูมาตรฐานทั่วไปใช่ไหมครับ แต่พอเป็นตัวนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีพื้นที่ที่กว้างกว่ามาก เนี่ยจะขอยกเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้จะมีแบบพื้นที่ที่รองเนี่ยมากกว่า อันนี้จะมีแบบแผ่นรองแบบธรรมดานะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ต่างกันนะครับ เวลาใส่รู้สึกไหม คือผมเนี่ยไม่ได้มีช่วงตรงนี้ที่เยอะ ก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้มีความแตกต่าง แต่ถ้าใครที่มีเนื้อเท้าทางด้านข้างเยอะๆ ผมว่าน่าจะรู้สึกต่างนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างกันมากๆ คือเรื่องน้ำหนักครับ ตัวนี้จะมีน้ำหนักมากกว่า ตัวนี้จะเบามากกว่านะครับ ตัวนี้ cushion แรงสปริงเขาเนี่ยจะใส่สบายกว่า ตัวนี้จะมีความรู้สึกว่าแข็งกว่า แต่มีความรู้สึกว่าโครงรองเท้าเนี่ยมีความแน่นมากกว่านะครับ อันนี้ก็คือความรู้สึกของการใช้งานจริงนะครับ ให้ดูทางด้านในนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นของเขานะครับ 990 NV2 นะครับ นี่ก็เขียนว่าเป็น made in USA นะครับ ผมเนี่ยจะชอบร้อยเชือกรองเท้าในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะทำให้รองเท้าเนี่ยดูไม่รกนะครับ แล้วก็ซ่อนเอาไว้ทางด้านในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคู่ที่ไม่ค่อยได้ใส่ครับเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ก็คือผูกเป็นแบบนี้ธรรมดา คู่นี้ก็เป็นเหมือนกันเห็นไหมครับ ก็ซ่อนเอาไว้ทางด้านใน อันนี้เป็น character ของ Martin Phu เลย เพื่อนๆลองเอาไปใช้ทำตามได้นะครับ มันทำให้ look ทางด้านหน้าของเราอะดูสะอาดสะอ้าน clean clear ครับ จะดูไม่รกนะครับ ก็จะดูเท่แล้วก็ดูแบบดู smart มากยิ่งขึ้นนะครับ ชอบมาก นะครับ ก็มีอะไรอีกล่ะ มีพื้นนะครับ ตรงนี้เขาจะเขียนคำว่า New Balance Classic เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ <coughs> New Balance 997H นะครับ ธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับงบประมาณแล้วก็ความชื่นชอบนะครับ ถ้าถามผม ผมก็คิดว่าคู่ต่อไปที่ผมจะซื้อ ผมคงซื้อเป็น 997H ราคา 2,000 กว่าบาทก็เพียงพอแล้วนะครับ อาจจะเป็นสีใหม่ๆ หรืออาจจะซื้อซ้ำเป็นสีเดิมสำรองเอาไว้นะครับ ส่วน 990 เนี่ยผมซื้อเอาไว้เป็นขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ ในวันที่อยากจะรู้สึกพิเศษนะครับ ก็อยากจะมีรองเท้าดีๆนะครับ สักหนึ่งคู่นะครับ ซึ่งผมเองผมไม่ได้เป็น sneakerhead อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เป็นคนที่สะสมหรือว่าอินรองเท้าอะไรมากมาย แต่ว่าก็ใช้ New Balance มาโดยตลอดนะครับ ผมเคยรีวิวคู่นี้ไป เดี๋ยวหยิบให้เพื่อนๆดู เป็นรองเท้าคู่หนึ่งที่ใส่สบายมากนี่ครับ เป็นรัดส้นสีดำ ผมเรียกว่าเป็นสี Soul Black นะ คือดำทั้งหมดเลยครับ แล้วก็สามารถที่จะถอดส้นได้ เพื่อนๆไปย้อนดูรีวิวได้นะครับ ใส่สบายมากคุ้มครับ ผมให้คะแนนคู่นี้ 10 เต็ม 10 เลยเช่นเดียวกันนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใส่อยู่แล้วก็ชอบมากนะครับ เวลาที่เป็น sole black เนี่ยเราจะดูแลรักษาง่ายมากกว่าการที่พื้นเนี่ยเป็นขอบสีขาวนะครับ แล้วก็ใส่กับกางเกงสีดำแต่งตัวแบบกางเกงขาเต๋อๆหน่อย แล้วก็ใส่เสื้อยืดที่เป็นแบบ oversize สไตล์เกาหลีนี่คือ work มากนะครับ เป็นโอปป้ามาก เพราะคนจะชอบถามตลอดว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าครับนะครับ ก็เป็นคนไทยครับ นี่ก็เป็น 2 คู่นะครับ ทำไมถึงชอบ New Balance นะครับ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ารองเท้าเขาค่อนข้างใส่สบาย แล้วก็ใส่ในวันลำลองได้ ใส่ในวันทำงานได้ครับ ไม่ได้ดูลุคที่แบบโอ้โหเป็นสปอร์ตจะออกไปวิ่งหรือจะออกไปฟิตเนสจนเกินไปนะครับ เข้ากับเสื้อผ้าที่ผมแต่งตัวเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายมากๆนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าพอใส่แล้วก็คุ้นชินกับทรงของเขานะครับ ก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ตัวคู่ที่เป็น 990 V2 เนี่ยนะครับ เวลาที่ใส่ออกมาแล้วเนี่ย มันจะ feeling คล้ายๆกับ 997H แบบมากๆนะ มากๆเลยครับ คือลุคต่างๆ สมมุติถ้าผมถ่ายออกมาเนี่ยก็คือใกล้เคียงกันครับ สิ่งที่มันแตกต่างกันคือเรื่องของ branding นะครับ ที่เขาวาง position ว่าคู่นี้เป็นราคาแบบเข้าถึงได้ เป็นงาน mass นิดนึง คู่นี้ก็จะเป็นงานแบบพรีเมียม เพื่อนๆก็จะได้วัสดุที่พรีเมียมกว่า แล้วก็เป็น made in USA นะครับ ที่รองเท้าเนี่ยดูแล้วน่าจะมีความทนทานใช้งานได้นานกว่า แล้วยิ่งเขรอะยิ่งเก่าก็น่าจะยิ่งเท่ ผมว่าน่าจะเป็น feeling แบบนั้นมากกว่านะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงเวอร์จนแบบราคาเข้าถึงไม่ได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นรุ่นที่แบบโอ้โห จะมา resale กันราคาแบบสูงๆนะครับ แล้วคือเหมาะกับคนที่ซื้อมาใส่ใช้งานจริงๆ ผมว่าน่าจะ work มากๆนะครับ ก็เป็นรองเท้ารุ่นที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็สมัยก่อนครับ ผมเนี่ยเคยสัมภาษณ์นิตยสารนะครับ เดี๋ยวขอหยิบให้เพื่อนๆดู ตอนนั้น <coughs> สัมภาษณ์นิตยสาร Esquire ไปปี 2014 ครับ 6 ปีที่แล้วเห็นไหมครับ ลุคตอนนั้นนะผมก็ใส่รองเท้า New Balance เพราะฉะนั้นเนี่ย Martin Phu เนี่ยไม่ได้มีความแปลกใหม่กับ New Balance เลยนะครับ เพราะยังใส่ตั้งแต่ยุคนั้นมาจนถึงยุคนี้นะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบผูกพันแล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ใช้แบบในการใส่ทำงานมาโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆคู่นี้หาตังค์ให้ผมเยอะมากๆครับ คือใส่สอนแทบจะเป็นรองเท้าประจำตัวของตัวเองเลยนะครับ เวลาที่ใส่สอนก็คู่นี้แหละนะครับ 2,000 กว่าบาท แต่ทำเงินให้กับชีวิตเนี่ยมากมายมหาศาลด้วยรองเท้าคู่นี้นะครับ แล้วก็มีคู่นี้อีกคู่หนึ่งก็เอาไว้ใส่สลับสีกันนะครับ ถ้าไม่สังเกตเนี่ยก็จะมองไม่เห็นนะครับกับคู่นี้นะครับ เวลาที่แบบต้องการสีที่เป็นแบบแนวขาวๆนะครับ นี่ ก็ชอบมากๆนะครับ สิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าอยากจะบอกกับน้องๆ โดยเฉพาะแบบวัยรุ่นเยาวชนมากๆว่าบางครั้งอะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าคู่ที่แบบราคาแพงมาก หายากมากนะครับ ต้องเก็บเงินเยอะหรือว่าต้องขอเงินพ่อแม่มาเพื่อจะใส่รองเท้าคู่หนึ่งที่รู้สึกเท่ รู้สึกคูลแล้วก็แบบเอ้ยไปโชว์เพื่อนว่าเรามีคู่นี้เราเจ๋งกว่าคนอื่น บางครั้งถ้าเรามีงบประมาณที่ไม่ได้เยอะมาก แต่ถ้าเราเนี่ยรู้จักเลือกนะครับ เราก็เท่ได้ เราก็คูลได้ในแบบฉบับที่เราเป็น เพราะว่าความคูลเนี่ยมันมาจากการที่เรา smart จากความฉลาดในการที่เราจะเลือกว่าอะไรที่เหมาะกับตัวเรา อะไรที่ใส่แล้วใช่ อะไรที่ใส่แล้วเท่ ในราคาที่ประหยัดกว่าเยอะนะครับ ผมว่าตรงนั้นแหละไอเดียหรือว่า attitude หรือทัศนคติตรงนั้นเนี่ยมันทำให้เราอะดูเป็นผู้ชายที่ smart มากกว่าการที่เราแบบโหต้องขอเงินพ่อแม่จำนวนมากให้ไปซื้อรองเท้าคู่หนึ่ง 3-4 หมื่นหรือว่า 2-3 แสนเอามาใส่เท่ๆนะครับในวันที่เราอาจจะยัง ไม่มีรายได้นะครับ แต่ใครที่มีกำลังถึงที่บ้านรวยโอ้อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนั้นก็สบายมาก แต่ว่าอยากจะแบบให้กำลังใจกับน้องๆที่ไม่ได้มีงบประมาณเยอะนะครับ บางครั้งเนี่ยใส่แวนก็ได้ ใส่ Converse ก็ได้นะครับ แล้วน้องๆจะมา paint มาทำ DIY อะไรของตัวเอง จะมาเปลี่ยนสีเชือกรองเท้าก็ได้ครับ จริงๆมันเป็นเทรนด์ที่ฮิตอีกอันหนึ่งนะ คือคนที่ใส่ New Balance อะครับเขาจะชอบเปลี่ยนเชือกรองเท้าเป็นสีแดง อ่ะไปสังเกตดูนะครับ คนที่แต่งตัว hip ๆเพราะว่า Steve Jobs ครับใส่รองเท้า New Balance แล้วเขาก็เปลี่ยนเชือกตรงนี้เป็นสีแดง มันก็เลยทำให้คนเนี่ยไปเปลี่ยนเชือกตรงนี้เป็นสีแดงนะเยอะมากผมเคยเห็น แล้วเวลาที่ใครที่เล่น New Balance เนี่ยจริงๆอ่ะก็จะมักเปลี่ยนเชือกรองเท้าตรงนี้เป็นสีแดง เพราะฉะนั้นลงทุนน้อยมากนะครับ คู่นี้2,200 แต่หาเงินให้ผมเนี่ยโอ้โห มากมายมหาศาลนะครับ Martin Phu ยังใส่รองเท้าราคาแค่นี้ในการทำงานเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่ารองเท้าเราเนี่ยไม่แพงแล้วเราเท่สู้คนอื่นไม่ได้นะครับ ความคูลหรือความเท่มันเกิดจากการที่เราเนี่ยรู้จักเลือกในสิ่งที่เราใช่ แล้วก็เรามีกำลังไปถึง ผมว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า และเป็น key หลักของคนที่ติดตามในช่อง Martin Phu มากกว่านะครับ ในวันหนึ่งที่เราค่อยๆสะสมสตางค์ค่อยๆทำงานเก็บหอมรอมริบมาพร้อมแล้ว เราค่อยมาเล่นเป็นตัวที่เป็น 990 ก็ได้ ให้เป็นขวัญและกำลังใจสักคู่หนึ่งในชีวิตนะครับ แล้วก็อาจจะไปใส่ในวันที่ทำงานหรือวันที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตเราอยากได้ความพิเศษ ก็มีแค่สักคู่หนึ่งอ่ะก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วที่เหลือเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นนะครับ เพราะคนจะดูดีเนี่ยมันต้องอาศัย total look นะครับ ไม่รองเท้าเพียงคู่เดียวไม่ได้สามารถทำให้คนหนึ่งคนดูหล่อได้จริงๆ มันต้องอาศัยทั้งบุคลิกภาพ รูปร่าง การแต่งตัว การวางตัว การพูดนะครับ การเคลื่อนไหวและ detail ต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เราดูดีมากที่สุดจริงๆ มันเริ่มต้นจากการที่เรามีทัศนคติที่ดีนะครับ อันนี้เป็น key ของคลิปนี้นะครับ มากกว่าการที่ จะมารีวิวว่าเอ้ยรองเท้า 2 คู่เนี่ยแตกต่างกันยังไง เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็น sneakerhead หรือว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหมีความเชี่ยวชาญทางด้านรองเท้านะครับ แต่อยากจะมาแชร์ว่าตัวเองเนี่ยใช้รองเท้าของ New Balance เพราะอะไร เพราะว่าใส่สบายนะครับ แต่งตัวเข้ากับลุคของตัวเองได้ง่าย แล้วก็มีความผูกพันกับแบรนด์มาตั้งแต่สมัยตอนที่สัมภาษณ์ในนิตยสารนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังใส่รองเท้า New Balance ในการทำงานอยู่นะครับ ให้อารมณ์แบบมีความเป็นเกาหลีเกาหลีนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมชอบใน mood and tone การ combination สี แล้วก็ความเป็นแบบกึ่งกึ่ง old school ของเขานะครับ ผม match กับอะไรก็ไปใส่กับกระเป๋าทูมี่นะครับ เสื้อยืด 1 ตัวนะครับ เป็นกางเกงแล้วก็ใส่กับนาฬิกา Rolex นะครับ Datejust ที่เป็น two tone ของผม แค่นี้จบแล้วนะครับ ก็เป็นลุคที่เป็น everyday look ของ Martin Phu ได้นะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากด subscribe กันได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu ลาไปก่อน สวัสดีครับ